ค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญจิตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ขวัญจิต
อยากจะทราบว่าเนี่ยพ่อทานไป2 กล่องกว่าๆแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังมีอาการคันนิดๆยิบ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 ทาน
ครับผม
อันนิดนิดไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับ
อยู่ ค่ะ
นะครับนี่กินมาตั้งแต่วันที่4กันยายนยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
มันหายเร็วไปด้วยซ้ำไป
ใช่ยัง
มันหายเร็วผิดปกตินะครับคุณขวัญจิต
พ่อว่า ส่วนใหญ่ยังถามว่าปวดตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยก็พ่อมันไม่ได้ปวดนะแต่ว่าพ่อดื่มน้ำน้อยแต่พยายามบอกว่าพ่อต้องดื่มน้ำเยอะๆถ้าดื่มน้ำเยอะเนี่ยพวกเอนไซม์พวกนี้เขาจะไปล้างสารพิษในร่างกายของพ่อนะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ ถูกต้องครับ
พ่อก็พยายามดื่มน้ำเยอะ
อืม
แต่ฉี่น้อยค่ะอาจารย์ฉี่น้อยเดียวแต่พักหลังมานี่รู้สึกว่าจะเยอะขึ้น
อ่า ครับ ช่วงที่เริ่มเป็นเนี่ยเมื่อประมาณ4เดือนที่แล้ว
ใช่
อาการเริ่มต้นคือยังไงครับ
เริ่มต้นมันจะออกตรงหลังเท้าเนี่ยเป็นแผลแค่เล็กน้อยอย่างเงี้ยหลังจากนั้นพ่อเขาก็คันยิ่งเกายิ่งเป็นผื่นหนาขึ้น จากหลังเท้าปุ๊บก็จะเป็นที่หน้าแข้ง
อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นแค่เป็นจุดเฉยๆแต่หนูว่าเอ๊ะสงสัยพ่อแพ้อะไรหรือเปล่าเงี้ย
แล้วก็พอไปกินกุ้งก็ยิ่งผื่นยิ่งขึ้นอีก
ใช่หลานย่างกุ้งนี่หวังดีกับปู่ก็เลยปู่กินไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เอา
อ้าว
โอ้โหเข้าฮอตเลยเข้าฮอต
กุ้งให้ปู่กินแค่ 2 ตัว
เข้าฮอตเลย
หลังจากนั้นแหละเลยโอ้เยอะขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ
กะปิด้วยใช่ไหมแอบกินกะปิด้วยใช่ไหม
หนูก็เลย ใช่ค่ะหนูก็เลยมาคิดงั้นแหละต่อไปนี้ถ้าทำอาหารให้พ่อกินใส่กะปิก็ไม่ได้เนี่ยกะปิมันทำด้วยกุ้งนะเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้กะปิมีกุ้งเออมีกุ้งครับแล้วที่รู้ว่าเป็นสะเก็ดเงินนี่คือไปหาหมอไงฮะ
พอดีหนูไปหาหมอคลินิกบอกว่าพ่อมีอาการคันและทีนี้ทางคลินิกเนี่ยเขาก็ฉีดยาให้พ่ออาทิตย์แรกก็เข็มหนึ่ง
อืม
พอดีอาทิตย์ที่สองเหมือนกับว่าอาการคันนั้นมันก็จะหายไปแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากอาทิตย์หน้าแกก็จะคันอีกแกก็ไปบอกให้หมอฉีดยาสัก2
อืม
เข็มเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หนูก็บอกอย่าฉีดเยอะนะไม่ดีพ่อก็ไม่ค่อยฟังช่วงนั้นแกจะแข็งแรงค่ะแกก็จะแอบเดิน
อืม อืม อืม
อ้อมไปหาคลินิก
แล้วมารู้แน่ๆตอนไหนครับ
หนูเข้าไปดูในเฟซในไลน์อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยปรึกษาดูว่าอาการของพ่อเป็นแบบนี้เป็นสะเก็ดเงินใช่หรือไม่และทีนี้หนูก็ไปเจอหมอสะเก็ดเงินหนูก็เข้าไปแล้วก็ไปฟังเขาเดี๋ยวลองดูสั่งยาตัวนี้ดีกว่า
ครับผม อืมก็หลังจากนั้นก็สั่งไปทานนะทานวันละซองใช่ไหมครับ
หนู ค่ะวันละซองเองเพราะว่าหนูยังไม่อยากให้พ่อดื่มทานเยอะพ่อเขาก็ดูแลตัวเองอ่ะแกอยากหายแกคันแกทรมานแกบอกบางทีแกเอากระดาษทรายนะถูถูถูโอ้ยเลือดซิกเลย
ครับ เหรอครับ
บางทีสกอตไบรท์อ่ะแกแอบไปซื้อสกอตไบรท์ข้างบ้านไปซื้อแล้วอะไรถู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 
อ๋อมันคันนะคุณดาวุฒิ ตอนนี้ภาพที่ผมได้ดูเนี่ยนะภาพด้านหลังของคุณพ่อเทียบกับภาพตอนที่ยังไม่กินเนี่ยไอ้ขุยๆนี่มันหายไปแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ หายหมดแล้วค่ะ
โอ้ไปเร็วมากเลยขาก็หายแล้วใช่ไหม
ค่ะหายแล้ว
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้างสำหรับคุณขวัญจิตเองที่คุณพ่อหายแล้วเนี่ย
หนูก็สบายใจ ทุกคนก็สบายใจ
ครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถ้าดูแล้วหายกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็คงประมาณ80
80% นี่ลูกก็ชื่นใจแล้วนะครับนะ
ค่ะ
ดีใจแล้ว
ชื่นใจทุกคนแหละ
ครับ
พ่อเดินไม่ค่อยได้ แล้วก็พ่อแบบว่านอนอย่างเดียวอ่ะ แล้วพวกลูกๆก็ต้องคอยปฏิบัติต้องนวดให้พ่อบ้าง
ก่อนนั้นคุณพ่อเป็นคนแข็งแรงเดินไปไหนมาไหนสะดวก
ค่ะ ค่ะใช่
ไม่มีปัญหาแต่พอเป็นสะเก็ดเงินปุ๊บมันกระเทือน
ใช่ ยุบเลยค่ะ
ไม่ใช่คุณพ่อคนเดียวกระเทือนหลายคนเลย
จารย์ถ้าเกิดลูกดูแล้วว่าหายขาดเงี้ย เราดื่มตัวนี้ไปเรื่อยๆก็คงจะดีใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ดีครับดีครับ
นี่
เจนิฟูดเนี่ยมันช่วยโรคของผู้สูงวัยอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาเป็นกันเยอะๆเบาหวานความดันไขมันโรคไตโรคตับไขข้อเ
ค่ะ
โรค
อื
กาต์
หัวใจ
ม
หัวใจเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้ากินไว้แล้วเนี่ยนะครับไอ้พวกนั้นมันก็จะหายไปด้วยนะครับมันไม่มายุ่ง
อ๋อค่ะได้
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอกาสหน้ารบกวนใหม่นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัย มีอย.มั่นใจได้ มีคุณหมอแนะนำ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ง่ายๆ แค่ชงแล้วดื่ม ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ 40 กว่าบาทเท่านั้น ชีวิตใหม่ไร้สะเก็ดเงินกำลังรอคุณอยู่ โทรเลย 092 273 9325 092 273 9325 092 273 9325